บิ๊กซ้งซูเปอร์สโตร์พระรามสองจัดงาน Grand Opening ฉลองเปิดบิ๊กซ้งสาขาสี่อย่างยิ่งใหญ่ โดยภายในงานนะคะได้มีสินค้าราคาถูกของแจก พร้อมทั้งของแถมและกิจกรรมดีๆมากมายค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บิ๊กซ้งซูเปอร์สโตร์สาขาพระรามสองได้จัดงาน Grand Opening ฉลองเปิดบิ๊กซ้งสาขาสี่อย่างยิ่งใหญ่อลังการ โดยมีคุณสิริรัตน์ทิพยทยารัตน์ประธานบริษัทบิ๊กซ้งซูเปอร์สโตร์คุณปิยพงศ์ทิพยทยารัตน์คุณฉัตรชัยทิพยทยารัตน์กรรมการบริหารบริษัทบิ๊กซ้งซูเปอร์สโตร์ร่วมกันต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาแสดงความยินดีกับการเปิดสาขาใหม่กันอย่างคับคั่ง โดยภายในงานนะคะได้มีการแสดงต่างๆให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รับชมค่ะจากนั้นก็เป็นพิธีตัดริบบิ้นเปิดงานอย่างเป็นทางการพร้อมโชว์เชิดสิงโตอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ ด้านคุณฉัตรชัยทิพยทยารัตน์กรรมการบริหารบริษัทบิ๊กซ้งซูเปอร์สโตร์ได้เปิดเผยว่าบิ๊กซ้งปัจจุบันได้มีทั้งหมดสี่สาขาแล้วพร้อมยึดมั่นตามสโลแกนบิ๊กซ้งขายปลีกราคาส่งขายส่งราคาถูกซึ่งสาขาที่สี่นี้ได้ตั้งอยู่ริมถนนพระรามสองกิโลเมตรที่ยี่สิบเก้าฝั่งขาเข้ากรุงเทพเลยตลาดทะเลไทยมาเพียงไม่กี่ร้อยเมตรโดยเป็นการขยายสาขาเพื่อรองรับฐานลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ขาสี่เนี่ยคือ เอ่อเราทำบิ๊กซ้งเนี่ยฮะเราขายด้วยราคาที่เหมาะสมเนี่ยลูกค้าฐานลูกค้าเราก็โตขึ้นเรื่อยๆจากที่เรามีลูกค้าเป็นร้านโชห่วยเดี๋ยวนี้เราก็จะมีลูกค้ากลุ่มโรงแรม ภัตตาคารโรงแรม หน่วยงานราชการเรือประมงนะฮะ รวมถึงลูกค้าปลีกรายย่อยเนี่ยฮะเข้ามามากขึ้นทำให้เราเนี่ย ขยายสาขามาเป็นสาขาที่สี่ฮะรวมกับการขนระบบขนส่ง ระบบการจัดเก็บสินค้าที่เรามีเองที่บ้านแพ้วนะฮะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีศักยภาพศักยภาพเพียงพอที่จะขยายสาขาได้ฮะ ครับเพราะว่า เดิมเนี่ยเราจะอยู่ตรงมหาชัยตรงสาขานั้นเนี่ยขายขายดีมากจนตอนนี้เรามาเปิด ไม่ไกลกันมากเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมาแวะมาตรงนี้ได้ฮะ มันก็จะเพิ่มเพิ่มฐานลูกค้าใหม่คือ ฐานลูกค้าตรง ช่วงกลับจาก กลับไปกรุงเทพนะฮะขาเข้า ครับเพิ่มตรงนี้ด้วยแล้วก็ลูกค้าเดิมที่อยู่มหาชัยก็สะดวกเหมือนกันครับสะดวกเหมือนเดิม
และสำหรับความพิเศษของบิ๊กซ้งสาขาพระรามสองนี้นะคะก็อยู่ที่ความกว้างใหญ่และความทันสมัยของตัวอาคารพร้อมที่จอดรถสะดวกสบาย
ครับสาขาสี่เนี่ยเราเรามีการออกแบบโดยทีมงานมืออาชีพทำให้ลูกค้าเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยจะได้อารมณ์การ จับจ่ายเนี่ยที่ที่สะดวกสบายมีที่จอดรถที่ รองรับเพียงพอกับลูกค้านะฮะมีร้านกาแฟคืออำนวยความสะดวกสบายกับลูกค้าทุกเพศทุกวัยครับผม
คุณสมชายพรรัตนเจริญ นายกสมาคมการค้าส่งปลีกไทย ได้พูดถึงบิ๊กซ้งสาขาสี่ ว่ามีการลงทุนได้อย่างทันสมัย และได้มาตรฐาน เป็นห้างค้าปลีกและส่ง ที่ไม่น้อยหน้าต่างประเทศที่มาเปิดในประเทศไทย
สาขาสี่เนี่ยเป็นสาขาที่เปิดได้ดีนะครับทันสมัยนะครับแล้วลงทุนได้ได้เป็นรูปแบบซึ่งเราเรียกว่า ไม่น้อยหน้ารายใหญ่ในประเทศนี้เลยนะครับนั่นคือเป็นทุนของต่างประเทศเข้ามาลงทุนแต่ที่สาขาของบิ๊กซ้งเนี่ยเป็นสาขาท้องถิ่นนะครับแล้วก็สร้างได้อย่าง มาตรฐานนะครับที่จอดรถอะไรต่างๆก็เพื่อพร้อมสินค้าราคาก็แข่งขันได้นะครับ อันนี้ก็คิดว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนมหาชัยนะครับที่มีร้านค้าท้องถิ่นที่เติบโตเทียบเท่ากับระดับของ สาขาต่างประเทศที่มาเปิดในเมืองไทยนะครับ
สำหรับการฉลองเปิดบิ๊กซ้งสาขาพระรามสองนี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ โดยซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาท จะได้รับคูปองชิงโชค หนึ่ง ใบ เพื่อชิงรางวัลมากมายค่ะ อาทิสร้อยคอทองคำ รถจักรยานยนต์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมายด้วยค่ะ
บิ๊กซ้งทุกสาขานะครับรวมถึงสาขาสี่สาขาใหม่พระรามสองกิโลเมตรที่ยี่สิบเก้าตรงนี้ เปิดเจ็ดโมงเช้าและปิดสามทุ่มทุกวันเหมือนกันทุกสาขาครับแต่ว่าช่วงนี้ทุกสาขานะฮะช่วงนี้ทุกสาขาจะมีโปรโมชั่น เปิดเอ่อเป็นเป็นการเฉลิมฉลองเปิดสาขาที่สี่นะโปรโมชั่นเหมือนกันแต่ของที่นี่จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ในช่วงวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองและสาม สี่วันครับโปรโมชั่นเต็มๆหนักๆครับ